ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 5 ตุลาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เย็นวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ เอาได้ยังไงงานนี้ยศกรบุรพาสุดแฮปปี้หลังติดทัพช้างศึกชุดใหญ่นะโดยหัวหอกดาวรุ่งทัพช้างศึกสุดแฮปปี้หลังมีชื่อติดอยู่ในทีมชุดอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนตุลาคมโดยยศกรบุรพากองหน้าของทีมชาติไทยชุดใหญ่เผยความรู้สึกหลังถูกมาโน่โปรกิ้งเรียกติด1ใน 23 รายชื่อชุดอุ่นเครื่องกับทางจอร์เจียและก็เอสโตเนียโดยแข้งวัย 18 ปีรายนี้ได้เปิดเผยนะว่ารู้สึกดีใจครับและก็เป็นความฝันสูงสุดที่ได้ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็จะพยายามพัฒนาตนเองต่อไปเรื่อยๆในครั้งนี้ก็มีความกังวลใจแต่ก็จะพยายามซึมซับบรรยากาศเรียนรู้จากรุ่นพี่ให้ได้มากที่สุดถ้ามีโอกาสจะพยายามทำให้เต็มที่เรียนรู้กับพี่ๆให้ได้มากและก็ทำตรงนี้ให้ดีสุดนะก็รู้สึกภูมิใจครับก็ถือว่าเร็วมากสำหรับตัวผมที่ได้โอกาสกับทีมชาติชุดใหญ่พ่อแม่ทางบ้านผมก็ภูมิใจทุกคนและก็ดีใจกับผมเป็นอย่างมากและผมให้ผมตั้งใจพัฒนาต่อไปถ้ามีโอกาสก็จะพยายามทำผลงานตรงนี้ให้ดีสุดนะและสู้เพื่อชาติในครั้งนี้ ก็ยืนยันนะว่าจะไม่เหลิงกับโอกาสในครั้งนี้อย่างแน่นอนเพราะตอนนี้ผมเพิ่งจะอายุ 18 ปีผมรู้ดีนะว่ามีอีกหลายอย่างที่ต้องพัฒนาก็จะพยายามเรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์และก็พยายามพัฒนาตนเองและช่วยทั้งสโมสรและก็ทีมชาติให้ได้มากที่สุดทั้งในปัจจุบันรวมถึงอนาคตในครั้งนี้ด้วย ก็ฝากแฟนบอลทุกคนเป็นกำลังใจกับตัวผมกันด้วยนะครับผมยืนยันว่าผมจะพยายามเต็มที่และจะพัฒนาฝีเท้าของตนเองให้ได้มากที่สุดต่อไปสำหรับโปรแกรมการแข่งขันทีมชาติไทยในช่วงฟีฟ่าเดย์ประจำช่วงเดือนตุลาคมปีดังต่อไปนี้จอร์เจียพบทางทีมชาติไทยณมิเคลเมสกี้สเตเดียมวันที่ 12 ตุลาคมเวลา 22 นาฬิกาเอสโตเนียพบกับทางทีมชาติไทยณอาร์เรคอกอารีนาวันที่ 17 ตุลาคมเวลา 23 นาฬิกาโปรแกรมการแข่งขันทั้งสองนัดจะถ่ายทอดสดผ่านทางช่องไทยรัฐทีวีใครเป็นแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องยังไงงานนี้เวียดนามยังทึ่งอูราวะทำไมทำแบบนี้ส่งแข้งไทยเปิดบัญชีทีมแกร่งฮานอยนะ โดยงานนี้ทางด่วนนะครับเมื่อเวียดนามยังทึ่งทันทีนะครับผมเมื่อทางสื่อเวียดนามขึ้นหัวข้อใหญ่ถึงขั้นยอมรับว่ายกเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาคือผู้เล่นระดับสตาร์จากประเทศไทยฉลาดหาทางจนจบสกอร์ด้วยเวลาอันแสนยากลำบากของเขาหลังอูราวะเรดส่งเอกนิษฐ์ปัญญาเปิดบัญชีทะลวงตาข่ายฮานอย FC ทางสื่อเวียดนามระบุเลยนะว่ากองกลางชาวไทยรายนี้พยายามพิสูจน์ตนเองมาหลายครั้งแล้ว ที่สุดแล้วเขาก็ได้รับโอกาสจากทางอูราวะเรดในเกมที่พบกับทางฮานอย FC ทีมดีกรีแชมป์ลีกสุดๆของทางเวียดนามในครั้งนี้ทางสื่อเวียดนามเองนั้นก็กล่าวชื่นชมเอกนิษฐ์ปัญญาถูกส่งลงสนามช่วงท้ายของครึ่งหลัง นั่นคือช่วงเวลาที่ยากลำบากมากเลยนะที่จะสร้างสรรค์จังหวะในการลงสนามครั้งแรกแต่นักเตะไทยที่เกิดในปี 1999 รู้วิธีใช้ประโยชน์หาวิธีเพื่อทำประตูแรกให้กับทางอูราวะเรดในครั้งนี้ซึ่งเอกนิษฐ์ปัญญานักเตะทีมชาติไทยคว้าโอกาสสำคัญหน้าเขตโทษคู่ต่อสู้หลังจากที่ลงสนามได้ไม่นานกดด้วยขวาจากทางเท้าซ้ายด้านนอกนะฮะด้วยความแม่นยำเอาชนะตันเจียงยอดนายด่านผู้รักษาประตูสถานการณ์เผชิญหน้ากับบอลพุ่งเข้าไปตรงตาข่ายได้อย่างมีประสิทธิผลโดยที่สำคัญเวียดนามยังมองว่าเอกนิษฐ์ปัญญากำลังจะกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นสำคัญของอุราวะเรดที่จะช่วยป้องกันแชมป์เอเชียในรายการนี้กันอีกด้วยนะแต่ผมเป็นว่างานนี้เวียดนามยังทึ่งนะฮะเมื่อเห็นความสามารถของเจ้าหนูเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาคนนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันอีกครับอะไรยังไงด่วนครบรอบ100 ปีฟีฟ่าแถลงการฟุตบอลโลกปี 2023 เจ้าภาพ 6 ประเทศ 3 ทวีปนะ โดยสมาคมฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าแถลงการแล้วฟุตบอลโลกปี 2030 เจ้าภาพจัดการแข่งขันจะมีทั้งหมด 6 ประเทศจากทั้งหมด 3 ทวีปเป็นการเฉลิมฉลองครบ 100 ปีฟุตบอลโลกฟีฟ่าออกแถลงการฟุตบอลโลกปี 2030 จะจัดขึ้นใน 6 ประเทศกับ 3 ทวีปประกอบไปด้วยสเปนโปรตุเกสและก็โมร็อกโกจากทวีปยุโรปและก็แอฟริการวมถึงอุรุกวัยอาร์เจนตินาและก็ปารากวัยจากทวีปอเมริกาใต้โดยรูปแบบการเป็นเจ้าภาพอุรุกวัยอาร์เจนตินาและก็ปารากวัยนั้นจะแยกกันจัดแข่งขันใน 3 นัดแรกเพื่อเป็นการฉลองครบ 100 ปีฟุตบอลโลกฉะนั้นทัวร์นาเมนต์จะไปจัดที่สเปนโปรตุเกสและก็โมร็อกโกโดยรอบชิงชนะเลิศจะมีขึ้นที่สเปนอย่างไรก็ตามมีการรายงานข่าวว่าฟุตบอลโลกปี 2034 จะเป็นการชิงเจ้าภาพระหว่างทวีปเอเชียกับทวีปโอเชียเนียต้องลุ้นกันว่าจะมีโอกาสที่จะจัดขึ้นบนแผ่นดินเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ในครั้งนี้หรือไม่เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมานกันครับ เอาเรื่องยังไงรออยู่ทีมเดียวเลยภารกิจล้มยักษ์แดนกิมจิแข้งเทพสอยทีมเทพเคลีกแบบทึ่งกันไปหมดเลยนะนี่มันน้ำขังยูไนเต็ดหรือเปล่าเกมนี้อย่าลืมเอาเรือมาด้วยนะดูทรงแล้วไม่น่ารอดลุ้นแค่โดนมากหรือโดนน้อยนี่คือบางคอมเมนต์ที่แสดงความคิดเห็นทั้งแซะและก็แซวทรูแบงคอกจากเกมลีกนัดล่าสุดหลังโดนพายุฝนซัดกระหน่ำทำให้เกมบิ๊กแมตช์ที่พวกเขาเปิดบ้านต้อนรับบุรีรัมย์เป็นอันต้องยกเลิกไป โดยงานนี้นะฮะไม่แปลกใจที่จะมีแฟนบอลสงสัยในความสามารถของสนามมอธรรมศาสตร์รังสิตกับการระบายน้ำในศึกใหญ่ AFC แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 รอต้อนรับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ยักษ์ใหญ่จากทางเกาหลีใต้ทว่าสุดท้ายแล้วทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีเกมนี้พร้อมจะลุยกันต่อแต่ก็ไม่วายยังถูกตั้งคำถามว่าตัวแทนไทยทีมนี้จะดีพอหรือไม่กับการปะทะแข่งกับทีมระดับเทพจากศึกเคลีกที่มีดีกรีคว้าแชมป์มาแบบนับไม่ถ้วนคือแชมป์เคลีก9สมัยแชมป์ FA คัพ5สมัยแชมป์ลีกคัพ1สมัยแชมป์ ACL 2สมัยนี่คือถ้วยรางวัลการันตีชุนบุกฮุนไดคือทีมระดับท็อปของประเทศเกาหลีใต้เพราะพวกเขากวาดแชมป์มาแล้วทุกรายการทั้งในลีกแดนกิมจิรวมถึงถ้วยใหญ่สุดของทวีปเอเชียว่ากันตามตรงในเกมแรกที่ทางแบงคอกเนี่ยบุกไปชนะไบรออนซิตี้เซเลอร์ถือว่าสุดยอดมากแล้วและเป้าหมายของทีมหากคว้า1แต้มจากเกมที่เจอกับทางทีมเต็งของแชมป์กลุ่มคงเป็นอะไรที่น่าพอใจเพราะเรานั้นรู้คุณภาพของทีมจากเคลีกรวมถึงเจลีกว่าศักยภาพของพวกเขานั้นไปไกลมากแม้ว่าจะส่งผู้เล่นชุดใหญ่ชุดใดมาก็ตามทีระบบการเล่นเป็นจุดแข็งที่ยากจะต้านทานโดยเฉพาะชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ที่ไร้พ่ายในเกมเยือนในรายการนี้มาแล้ว9เกมติดต่อกันโดยเสมอซิดนีย์เสมอกัมบะชนะแทมปิเนสชนะเชียงรายชนะทางมารินอสเสมอฮานอย ชนะซิดนีย์ชนะแดกูชนะโกเบคือชนะไป6เสมอ3แพ้ไป0ไม่แพ้เกมเยือนให้กับทีมใหญ่จากหลายลีกนะฮะทั้งเคลีกเจลีกเอลีกและก็เอสลีกวีลีกด้วยนะรวมไปถึงตัวแทนจากไทยลีกโดยก่อนสถิติอันยอดเยี่ยมดังกล่าวถูกทำลายลงครั้งแรกในเกมนัดที่ 10 เมื่อทางแบงคอกจัดการล้มยักษ์แดนกิมจิจากการเบียดคว้าชัยไปถึง 3-2 ทำให้ 2 เกมแรกเนี่ยทีมแข้งเทพนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มและโปรแกรมอีก 2 นัดถัดไปถือว่าไม่หนักมากเพราะพวกเขาจะได้เจอกับทีมอันดับสุดท้ายอย่างคิชชีตัวแทนจากฮ่องกงที่แพ้รวดมา 2 เกมรั้งอันดับสุดท้ายของกลุ่มนี้แถมโปรแกรมนัดสุดท้ายจะต้องออกไปเยือนชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ไม่มีอะไรจะเป็นน่าสนใจไปมากกว่านี้แล้วโดยเอาเป็นว่าสถานการณ์ในตอนนี้ขอแค่ 3-4 แต้มจากทั้งหมด 4 เกมที่เหลือน่าจะเพียงพอต่อการผ่านเข้ารอบต่อไปนับว่าจาก 3 ตัวแทนของลีกไทยนาทีนี้ผลงานไม่มีใครหล่อเกินกว่าแข้งเทพอีกแล้ว งานนี้ต้องยกให้เขาเลยนะฮะแข้งเทพงานนี้สุดยอดจริงๆเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ สุดเท่เลยนะแข้งโปลิศเทโรร่วมเดินแบบแฟชั่นโชว์ผ้าขาวม้าถอดใจแบบเจ๋งโดยผลงานพลพรรคโล่เงินโปลิศเทโร FC นะฮะสลัดชุดแข่งฟุตบอลร่วมเดินแบบแฟชั่นโชว์ผ้าขาวม้าทอใจปี 2566 ซึ่งสโมสรมังกรโล่เงินโปลิศเทโร FC ในศึกไทยลีก 1 ส่งแข้งร่วมเดินแบบงานแฟชั่นโชว์ผ้าขาวม้าทอใจ 2566 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจที่จัดโดยบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดร่วมกับ 18 ชุมชน 16 มหาวิทยาลัยชุดในการเดินแบบเป็นผ้าขาวม้าจากทางวิสาหกิจชุมชนคอตตอนดีไซน์จังหวัดปทุมธานีร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชภัฏนคร โดยทั้งนี้นะผู้สนใจสามารถเข้าชมผลงานการออกแบบนี้ ที่งาน Expo 2023 นะฮะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 8 ตุลาคม ช่วงเวลา 10 นาฬิกาถึงเวลา 20 นาฬิกาณศูนย์ห้องประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจ MRT ทางออก 3 ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 5 ตุลาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ